สวัสดีครับท่านผู้ชม อ่า วันนี้นะครับ เดี๋ยวพ่อไอซ์จะพาทุกคนนะครับ ไปเที่ยวจังหวัดน่านกันนะครับ เป็นทริป สี่วันสามคืนของพวกเรานะครับนี่วันนี้ก็มีสมาชิกเยอะแยะมากมายเลยดู อ่า bye bye กันหน่อยทุกคน
เย้
bye bye
สวัสดีครับ
คืนแรกเนี่ยเราจะเดินทางไปที่ดอยเสมอดาว นะครับอ่า แล้วก็เราจะไปกางเต็นท์กันนะครับวันนี้พ่อไอซ์เตรียมเต็นท์มาด้วยนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวดูว่าเราจะไปถึงกี่โมงแล้วเราจะได้กางเต็นท์กันหรือเปล่า ตอนนี้เราก็อยู่แถวแถว พิษณุโลกแล้วนะครับ ก็อีกประมาณสักห้าชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนว่าพวกเราไม่เคยไปเลยใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
อ่าเราไม่เคยไปที่นี่เลยนะครับ ก็เป็นทริปแรกของพวกเราที่น่านนะครับอ่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ดอยเสมอดาวไปเลยไหมแมนยู
ไปเลย
ไปเลย เย้ อ่าตอนนี้นะครับ เป็นเวลาตีห้าครึ่ง ตอนนี้เราอยู่กัน บนจุดพักรถของดอยเสมอดาวนะครับ เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนเรามาถึงที่นี่ประมาณสักสี่ทุ่มเนาะประมาณสักสี่ทุ่มนะครับ เช้านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ จุดชมวิวของดอยเสมอดาวนะครับ อ่านี่จะเป็นอุทยานแห่งชาติศรีน่านนะครับ แอดปลายฟ้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวเหมือนกัน อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณ สิบห้า องศานะครับ ก็ เย็นใช้ได้อยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวเนาะ ด้านหลังนี่ก็น่าจะเป็น เป็นเมฆเป็นทะเลหมอก แต่เดี๋ยวเราจะ ขับรถขึ้นไปนะครับ ตรงจุดชมวิวของดอยเสมอดาวเนาะ เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นกันนะครับ น้องแมนยูหนาวไหมลูก
แล้ว
หนาวไหม
แล้ว
หนาวครับอ่าก็เมื่อคืนมาถึงก็สโลสเลเนาะแล้วก็ หลับเลยนะครับ คนเยอะเนาะลองดูนี่จุด รอบๆนี่คนกางเต็นท์ทั้งนั้นเลย เรามาถึงอย่างที่บอกไปก็มาถึงสี่ทุ่มแล้วนะครับ ถ้าจะมากางเต็นท์ก็เดี๋ยวจะไปรบกวนท่านอื่นเขานะครับ ก็เลยขอให้ทางที่พักที่เราจองไว้เนี่ย กางเต็นท์ให้นะครับ ก็ตรงนั้นก็จะมีสองเต็นท์นะครับ เอ่อแต่ที่เราต้องขึ้นไปเนี่ยก็ห่างจากตรงนี้ประมาณสองกิโลใช่ไหมอ่า เดี๋ยวพาทุกคนไปดูวิวข้างบนกันนะครับ พูดไปก็ <laughs> สั่น สั่นดิกดิก <laughs> ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ที่ดีเนาะมาสูดอากาศบริสุทธิ์สูดโอโซนกันนะครับอ่าเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันแล้วเดี๋ยวไปเก็บภาพข้างบนมาให้ดูกันนะครับ ไปเลย
ก็หนาวอยู่นะ แต่ก็ทนได้เนาะ
ใช่แต่คราวนี้ดีเตรียมพร้อม
ใช่
มีผ้าห่มมีหมอนมาอุ่นมากพ่อไอเอาผ้าห่มมากี่ผืนคะวันนี้
เอามาสี่ผืน
อุ่นไป
มีหน้าต่ายถามว่าผ้าห่มพอไหม
ไม่ไม่ไม่
นี่เรานี่เรารอจ่ายตังค์ทางเข้าใช่ไหม
ทางอุทยาน
เท่าไหร่เหรอ
ไม่แน่ใจ น่าจะประมาณสามสิบไหม ต่อต่อคน
ทางเข้าดิ
สวัสดีค่ะ
มากี่คนครับ
ผู้ใหญ่สี่เด็กสองค่ะ
คือรถมันไม่มีจอดแล้วนะครับ
ไม่มีที่จอดเหรอคะ
เออ เนี่ยต้องเอาเอาเลาะเดินอย่างเดียวนะครับหกร้อยเมตร เอาไหมครับ
หกร้อยเมตรอ๋อที่จะ
ครับ
โอเค
ขึ้นไปถึงตรงดอยเสมอดาวใช่ไหมคะ
เออเดินหกร้อยเมตรครับ
อ๋อ เอาไงพ่อ
ผมผมจอดตรงไหนได้บ้างครับ
ปากทางเข้านี่ครับ
อ๋อ
อ๋อ แล้ว
ฝั่งตรงข้ามทางนั่นนะ
โอเค โอเค
อ๋อ
คือเอาเอารถไปส่งคนลงก็แล้วคุณลงมาจอดคุณเดินไกลหน่อย
อ๋อ
เอาไงดีพ่อ
นะ
ไปพร้อมกันไปถ้างั้นอ่ะ
เอาตามนี้มันมีที่กลับอยู่ข้างบนนู้น
อ่า อ๋อ เดี๋ยวตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวเดินกันขึ้นไปดีกว่า
เออเดินเอาก็ได้ เดินทั้งขบวนเลย
ได้ครับ
จากตรงอ๋อตรง
กี่คนนะครับ
ได้
ป้ายแล้วใช่ไหมผู้ใหญ่สี่เด็กสอง
ผู้ใหญ่สี่เด็กสองครับ
ผู้ใหญ่สี่เด็กสองก็เป็นร้อยสามสิบบาท
ร้อยสามสิบบาท จากตรงนี้ขึ้นไปเท่าไหร่นะ หกร้อยอ่ะ ใช่ไหมหกร้อยเมตรนะครับ ไหวไหมแมนยู
ไหว
อะไรนะ
ไหว ไหว
ไหวครับ
ไหวแบบเสียงสั่น
เหนื่อยนะหกร้อยเมตรเนี่ยเหมือนประมาณสองกิโลอ่ะ <laughs> ที่เราเดินขึ้นเขายิ่งหนาวด้วย
ตอนนี้ก็หกโมงแล้ว
เนาะ
หมอกขึ้นแล้ว ไปแล้ว สะใจไหมคุ้มไหม
สวยโคตร
สวยแบบไม่อยากคุยกับใคร เพราะว่าเหนื่อย นี่นี่ดู เห็น เห็นเมฆไหม เรายืนสูงกว่าเมฆอีกแมนยู นี่เห็นไหม อ่าแม่เป็นไงมั่ง
ครับ
นะ
สวยมากเลยครับ
สวยมากประทับใจไหม
เยี่ยม ประทับใจ
เออ
คุ้มกับค่าที่เหนื่อยเดินขึ้นมา
อ่าป้าวันเป็นไงมั่ง
นะ
ประทับใจไหม
สวยสวยเพราะว่าไม่เคยมาเลย
ผมไม่เคยมาเนาะ
อืมแสงสวยมาก
ครั้งแรกของทุกคน
ใช่
มีทะเลหมอก
พี่เติ้ลชอบไหมครับ
แล้วเต้นชอบไหมลูก
ด้วย
ชอบครับ
ชอบครับ
แมนยูชอบไหมครับ
น้องแมนยูล่ะคะ
อืม แมนยูอะครับ
ไหนเต้นหันมาหน่อย
ชอบครับ
ชอบเหรอครับ อืมเห็นก้อนเมฆไหม
เห็น
เออเรายืนสูงกว่าก้อนเมฆเลยใช่ไหม นี่ตรงนู้นนะครับตรงนู้นก็จะเป็นเอ่อผาหัวสิง เป็นผาเนาะแต่ว่าหัวเหมือนสิงโตนะครับก็เลยเรียกว่าผาหัวสิงนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์กันเยอะเลยนะครับ ยาวไปจนถึงตรงนู้นเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงเทศกาลนะครับคนเยอะอยู่พอสมควร บรรยากาศโดยรวมก็ สวยงามครับ นี่ได้เห็นทะเลหมอกสมใจนะครับ
ตกใจหน้าตัวเอง
ตรงนี้จะเป็นจุดถ่ายรูปนะครับตรงนี้เป็นจุดเสมอดาว แล้วก็มีผาหัวสิงเนาะข้างบน เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับ อ่ากลับมาอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะแล้วก็เก็บของเก็บเต็นท์อะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับอ่าวันนี้เราจะเข้าไปทัวร์ในตัวเมืองน่านกันนะครับเราจะไปกันที่ไหนบ้างนะ
ค่ะ ไปวัดพระธาตุแช่แห้ง
อ่าวัดพระธาตุ
และวัดภูมินทร์ค่ะ
อ่าวัดพระธาตุแช่แห้งนะครับ แล้วก็ วัดภูมินทร์เนาะจะเป็นสองที่หลักๆที่เราจะไปกันนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามีเวลาเหลือเดี๋ยวเราจะดูแถวๆนั้นว่ามีอะไรเที่ยวอีกบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนเย็นเราจะไปพักกันที่ปัวนะครับ เป็นที่พัก แห่งที่สองของเรา
ใช่ค่ะ
นะครับ โอเค ตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วนะครับ พร้อมไหมครับ พร้อม
พร้อมครับ
พร้อมครับ ไปกันเลยไหม ไปกันเลย เย้ จะไปไหนกัน
ไปไหว้พระธาตุค่ะ
อืมพระธาตุอยู่ข้างในนะ
ใช่ค่ะ พระธาตุแช่แห้งนะคะ ก็จะเป็นปีของนักษัตรปีเถาะนะคะ
อ๋อ โอ้ยิ่งใหญ่อลังการ เอาแล้ว
แมนยูเอากระดิ่งนี่นี่เอาเอาไปแขวน
เรากระดิ่งไปแขวนกันเนาะ
ลูกละยี่สิบบาท
ถวายองค์พระธาตุ
แม่เอาสีทอง
แมนยูเอาสีอะไรครับ
อ่ะแล้วเอาตังค์ใส่ด้วย
สีเงินหรือสีทองครับ เขียนชื่อด้วยเนาะ
สองใบ
เขียนชื่อไว้ตรงรอบกระดิ่งนี่แหละ
ของแมนยูไม่เกี่ยว
ของมันอยู่นี่นะ อ่ามันยูเขียนอ่ะแม่เอาสีทองแม่เอา <laughs> มันยูเอาสีเงิน
ชื่อจริง
แมนยูเหรอลูก เขียนตัวเล็กๆกับลูกเออตัวเล็กๆนี่นะแม่ใส่เงินแล้วนะ
ไหนเขียนชื่อแมนยูอ่ะลูก ไหนเขียนยังไงนะชื่อแมนยูอ่ะ
เขียนชื่อตัวเองเลย
เขียนว่าอะไร
อ่าตั้งใจตั้งใจเขียนหน่อย อันนี้แม่ตายเขียนพระดวงขวัญ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราก็ไปแขวนเนาะ
เรียบร้อย ครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้น้องแมนยูขอมาสักการะพระธาตุแช่แห้งกับแม่กับพ่อ ขอให้น้องแมนยูสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัย อ่าเป็นเด็กดีมีความสุขนะครับใช่ไหมครับ
อ่านี่นะครับด้านหลังของผมนะครับก็จะเป็นพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงนะครับ ซึ่งตามตำนานเล่าว่ามีอายุมากกว่าหกร้อยปีแล้วนะครับมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับข้างหลังนี้ก็สวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็บรรยากาศรอบๆเนี่ยก็จะมีพื้นที่นะครับสำหรับ สวดมนต์ข้ามปีเนาะ อ่าวันที่สามสิบเอ็ดต่อด้วยวันที่หนึ่งเนี่ยนะครับในช่วง คืนข้ามปีเนี่ยก็น่าจะมี ความคึกคักนะครับมีคนมาสวดมนต์มีคนมาทำกิจกรรมตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเขาก็เตรียมจัดเก้าองเก้าอี้เอาไว้นะครับรวมไปถึงสายสิญจน์อะไรต่างๆนะครับแล้วเหมือนจะมีการประดับประดาด้วยไฟอะไรต่างๆนะครับก็ทำให้ คืนข้ามปีของที่นี่น่าจะคึกคักอยู่นะครับส่วนด้านในนะครับด้านในก็จะมีการบูชาพระธาตุเนาะนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดมาบูชาพระธาตุเนี่ยนะครับก็จะทำให้ ชีวิตเนี่ยมีความสุขนะครับปราศจากโรคภัยนะครับไร้การเบียดเบียนนะครับ ส่วนใครที่มาบูชาในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับเขาก็บอกว่า จะทำให้การงานเจริญก้าวหน้านะครับอ่าถ้าใครได้มาจังหวัดน่านเนาะนะครับได้มาในเมืองเนี่ยก็อยากให้มาบูชาเนาะอยากให้มากราบไหว้บูชาพระธาตุแช่แห้งนะครับจะทำให้ชีวิตน่าจะ ดีขึ้นเนาะเป็นขวัญกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับเป็นไงบ้างคะโอเคไหม
สวย
ชอบไหม
ชอบ
อืม แต่ถ้ามาที่นี่ก็ต้องมาใช่ไหม ต้องมาไหม
ต้องมาเป็น เขาเรียกว่าไงเป็นที่ขึ้นชื่อ
เป็น signature นะ
<laughs> เป็นที่ขึ้นชื่อของจังหวัด
เป็นที่ขึ้นชื่อของจังหวัด อ่า แล้วเดี๋ยวเราไปต่อที่วัดภูมินทร์ ไปดูภาพวาดกระซิบรัก
บรรลือโลก
อ่า เผื่อขอแล้วจะได้มีแฟนเขามั่งนะ อ่า พอเราเข้ามานะครับ เราก็จะพบกับพระบรมสารีริกธาตุนะครับ แล้วก็พระพุทธปฏิมากรนะครับ คู่บ้านคู่เมืองของเมืองน่านนะครับ แล้วก็รอบๆนะครับ เท่าที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังเนาะนะครับ นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกับ เอ่อ ภาพของปู่ม่านย่าม่านนะครับ นี่หรือตำนานกระซิบรักบรรลือโลกนั่นเองนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ที่ผมเดินเข้ามาเนี่ยก็จะเห็น อ่า ที่เป็นรูป หญิงสาวที่กำลัง เอ่อ เกล้าผมนะครับ ดีดมวยผมเนาะนะครับ อันนี้เขาจะเป็นโมนาลิซาเมืองน่านนะครับ นี่มีนักท่องเที่ยวเขาถ่ายรูปกันอยู่นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นรูปโมนาลิซาเมืองน่านนะครับ <laughs> เขาเรียกกันอย่างนั้น <laughs> ใช่ครับ อ่า ด้านนี้ก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังเนาะ นะครับ ต้องบอกเลยว่าเคยเห็นนะครับ เคยเห็นใน เอ็ม วี เนาะ หรือเคยเห็นตาม ภาพตามเพจต่างๆนะครับ แต่พอมาเห็นจริงก็ต้องบอกว่ารูปภาพของที่นี่นะครับ เขา ลงสีเนาะ หรือว่าวาดเนี่ย แล้วก็แต้มสีได้อย่างแบบ ลงตัวเนาะนะครับ ดูถ้า ถ้าดูเทียบกับหลังคาหรือว่า เสาวัดนะครับ ต้องบอกว่ามันมันเข้ากันแล้วมันไปด้วยกันได้อย่างดีเลยเนาะ เนี่ย แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นภาพวาดต่างๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าสวยงามแล้วก็ มีความลงตัวในการวาดมากๆเลยนะครับ อ่า ทางด้านนู้นก็จะเป็นไฮไลท์เนาะของที่นี่นะครับ นั่นก็คือภาพวาดของปู่ม่านย่าม่านนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพของ ปู่ม่านย่าม่านนะครับ หรือภาพกระซิบรักนั่นเองนะครับ เท่าที่ดูนะครับ ก็สมคำล่ำลือเนาะ ก็คือเป็นภาพที่ ดูมีความสมบูรณ์ของภาพมากที่สุดนะครับ การตัดเส้นนะครับ การลงสีอะไรต่างๆเนี่ยยังดูสมบูรณ์มากๆถ้าเทียบกับภาพอื่นนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นเป็นภาพวาดแบบเป็นภาพภาพวาดชาดกเนาะนะครับ ซึ่งแต่ละรูปเนาะที่เขาวาดเนี่ยก็ เขาจะ วาดแล้วก็ลงสีเนาะได้ได้แบบ เขาเรียกว่าเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ แต่ภาพวาดตรงนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เนาะถ้าใครได้มาก็ ต้องมาถ่ายรูปหรือต้องมาเก็บภาพนะครับ ภาพวาดของปู่ม่านย่าม่านตรงนี้นะครับ ที่นี่ก็จะเป็นแห่งเดียวนะครับ ที่มีพระพุทธพระพุทธรูปสี่ทิศนะครับ หรือเป็นการสร้างแบบจตุรมุขนะครับ แห่งเดียวในประเทศไทยเลยนะครับ ที่วัดภูมินทร์แห่งนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เดินไปถ่ายรูปกันต่อนะครับ ที่วัดพระธาตุช้างคำนะครับ วัดที่อยู่ใกล้ๆกับวัดภูมินทร์นะครับ ซึ่งก็สวยไม่แพ้กันนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับ เราก็เดินทางต่อไปที่อำเภอปัวนะครับ เพื่อไปพักที่รีสอร์ทมานาฮิมดอยนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ ฝากติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พ่อไอซ์กับน้องแมนยูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าพลาดนะครับ คลิปต่อไปนะครับ ก็จะเป็น สอง วันสุดท้ายนะครับ ที่จังหวัดน่านนะครับ มาดูกันว่าวันที่เหลือจะสนุกขนาดไหน ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ